สวัสดีครับ ผมคือTORGAMER และนี่คือเกม Cat Fantasy วันนี้เราอยู่กันในกิจกรรมเงาอาวรณ์ผู้วายชนนะครับ patch หนึ่งจุดเจ็ด เดี๋ยวจะมาอธิบายวิธีการเล่นโหมดเงามรณะแบบง่ายๆ ถึงแม้ว่าครั้งก่อนเนี่ยผมจะล้มลุกคลุกคลานไปมั่ง แต่ว่าตอนนี้ไม่แล้วนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ชั้น สามสิบสอง นะครับ โหมดเงามรณะจะมีทั้งหมด ห้าสิบ ชั้น โดยศัตรูแต่ละชั้นก็จะเก่งขึ้นไปเรื่อยๆ และนี่คือชั้น สามสิบสอง นะครับ ศัตรูมีพลังลบอยู่ที่ เจ็ดแสนหกหมื่น นะครับ ผมมีพลังลบอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่น โอ้ ทำไมพลังลบถึงเพิ่มขึ้นได้เยอะขนาดนี้ เพราะว่าทางเกมมีระบบช่วยเหลือผู้เล่นมานะครับ ก็คือระบบเอฟเฟกต์ของ buff นั่นเอง เราสามารถติดตั้ง buff ได้สูงสุดถึง ห้า buff เลย แล้วตัว buff พวกนี้สามารถอัปเกรดได้ด้วย เดี๋ยวเราจะมาดูรายละเอียดกันนะ วิธีการปลดล็อก buff เราสามารถปลดล็อก buff ได้จากการเล่นโหมดเนื้อเรื่องเท่านั้น โหมดเนื้อเรื่องก็คือโหมดปริศนาโลโก้ ปัจจุบันเปิดอยู่ทั้งหมด สอง บทนะ ตอนนี้เราเล่นครบแล้ว สอง บท เดี๋ยวบทที่ สาม บทที่ สี่ บทที่ ห้า ก็จะไล่ปลดมาทีหลัง เมื่อเล่นบทเนื้อเรื่องแล้วตัว buff ของโหมดเงามรณะก็จะถูกปลดไปด้วย รายละเอียดของตัว buff ก็จะมีบวก เอ ที เค พื้นฐาน เดฟพื้นฐาน เลือดพื้นฐาน มีอัตรา critical มีอัตราอดทน ก็สามารถเลือกติดตั้ง buff ได้ตามที่เราต้องการ เดี๋ยวผมจะติดตั้ง buff ก่อนที่เราใช้นะ ผมใช้ทั้ง เอ ที เค ใช้เลือด แล้วก็ใช้ เอ ที เค ใช้อัตรา critical แล้วก็อัตราอดทน ก็เดี๋ยวต้องมารอดูว่าเนื้อเรื่องบทต่อไปก็จะปลดล็อก buff ได้เพิ่มขึ้น แน่นอนว่าตัวของ buff สามารถอัปเกรดได้โดยการใช้ตัวอาเจนตันตัวนี้ อาเจนตันสามารถหาได้จากการไต่หอในโหมดเงามรณะ เดี๋ยวจะอัปเกรดให้ดูนะครับ การอัปเกรดหนึ่งเลเวลใช้อาเจนตัน หนึ่งพัน ตีบวกไปเลย พอตีบวกแล้วนะครับ status ก็เพิ่มขึ้น ซี พี ก็บวกขึ้น ตอนแรก ซี พี ที่บวกเนี่ย เลเวลหนึ่งบวก สี่หมื่น เลยนะครับ พอเป็นเลเวลสองบวก หกหมื่น โคตรดี อ่ะ ตีบวกไป โอเค ตอนนี้ buff ผมเป็นเลเวลสองหมดแล้ว ถ้าจะอัปเกรดอีกนะครับ จากเลเวลสองไปเลเวลสามใช้ หนึ่งพันห้าร้อย อาเจนตันนะครับ เราจำเป็นต้องไปฟาร์มเพิ่ม เดี๋ยวจะแนะนำวิธีการฟาร์มด้วย อ่ะ แต่ก่อนอื่นเราไปผ่านชั้น สามสิบสอง ก่อน ตอนนี้มีพลังลบ เจ็ดแสนเก้าหมื่น เหนือกว่าศัตรูแน่นอน เอาตรงๆนะ ผมแนะนำว่าให้เล่นมือนะครับ
私の出番だと？
auto ไปไม่ค่อยรอด
じゃあ、
ผมโดนไปหลายรอบแล้ว
レインコートは絶対忘れずに持っていくからね。
เล่นมือดีกว่า นะครับ ก่อนอื่นเลย เปิดด้วยฝนก่อน อันดับแรกนะครับ ของฝน แล้วก็ buff damage คิ จัดการไปทีละตัว
見せてもらおうか。
もっともっと
คือใครจะเล่น auto ชิวๆผมว่าเล่นยากอยู่นะ
誰も我を止められぬ。
โอเค เพราะว่าศัตรูตีแรงมากครับ แม่มีรักษาเว้ย ulti มาครับ กลืนกินไปเลย เปิดก่อนได้ปูดครับผม ลุยเลย มิโนทาร่า เออ เออ เออ
行きなさい。
สบาย พอเปิดโล่ได้ผมบอกเลยสบาย แล้วไงใครแคร์ครับผม เปิดอีก ไป ลุย เออ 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 เสร็จไปหนึ่ง เสร็จไปสอง
もっともっと強くなんないと。
โอ้ย เป็นไง เรียบร้อยครับ ชั้นสามสิบสองสบายสบาย นี่ไง นี่แน่ เออ โอ้โห ให้มันรู้ซะบ้างว่าไผ่เป็นไผ่ พอเราติดตั้งบัฟแล้วนะครับ เราก็จะเล่นได้ง่ายขึ้น การจะไต่หอถึงชั้นห้าสิบก็คงจะไม่ใช่เรื่องยากอีกแล้ว ชั้นต่อไปพลังลบ เจ็ดแสนแปด เราอย่าชะล่าใจนะทุกคน เพราะว่ายิ่งเราไต่หอขึ้นไปชั้นสูงเนี่ยศัตรูพลังแบบ โอ้โห เยอะมาก แปดแสน เก้าแสน นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเป็นต้องฟาร์มอาเจนตันให้ได้มากๆนะครับ จะได้ไปอัปเกรด buff ให้สูงขึ้นได้ สำหรับเพื่อนๆที่อยากฟาร์มอาเจนตันนะครับ มีวิธีการฟาร์มอยู่ก็คือการ reset dungeon นะครับ นี่ reset ตรงนี้นะ เห็นปะ เรา reset dungeon ได้มากที่สุด สี่ ครั้งนะครับ แล้วพอทุกครั้งที่เรา reset นะครับ ก็จะมีเวลานับถอยหลังนะครับ หก ชั่วโมงเป็นต้นไป เดี๋ยวผมจะลอง reset ดันให้ดูนะ อ่ะ reset ไปเลยครับ พอ reset แล้วก็กลับมาที่ชั้นหนึ่งใหม่ เราสามารถกดคัดลอกได้นะครับ เห็นไหม พอเราคัดลอกแล้วนะครับ เขาก็จะเล่นอัตโนมัติให้เราไปถึงชั้น ยี่สิบเจ็ด เราก็จะได้อาเจนตันมาฟรีๆแบบนี้ ตั้งแต่ชั้น ยี่สิบแปด เราก็เข้าไปเล่นใหม่นะครับ เล่นไปให้ถึงชั้นที่เราไปถึงไหว แล้วก็กดรีเซ็ตต่อนะครับ ประมาณนี้ หวังว่าเพื่อนๆจะไม่งง นี่คือวิธีการฟาร์มอาเจนตันนะครับ ตอนนี้อาเจนตันมีอยู่ประมาณ สี่พัน แล้วนะครับ ก็ถามว่าอัปเกรด buff ได้ไหม อัปเกรดได้ ผมอัปเกรด buff ได้สอง buff ก็เดี๋ยวอัปเกรด เอ ที เค ก่อน ตีบวกไปเลย แล้วก็ เอ ที เค ครับ อ่ะ แต่ว่าอันนี้อัพไม่ได้แล้ว เพราะว่ามันต้องใช้ พันห้าร้อย ตอนนี้พลังลบเพิ่มขึ้นเป็น แปดแสนสามหมื่น เป็นไง ก็ลองเข้าไปเล่นต่อได้
私のステージを邪魔するなんて
เราจะทำแบบนี้วนไปเรื่อยๆนะ
いい度胸してるじゃない。
จนกว่าเราจะ reset ดันไม่ได้ ในกรณีที่ reset ดันไม่ได้ก็แค่รอเวลาครับ รอเวลาให้เขารีประมาณ หก ชั่วโมง พอ หก ชั่วโมงปุ๊บนะครับ เราก็จะได้สิทธิ์ในการ reset ดันหนึ่งครั้ง
始まるよ。
ก็หวังว่าเพื่อนๆจะ enjoy ไปกับโหมดเงามรณะ ถ้าทำไปเรื่อยๆ ไม่ไกลเกินเอื้อมก็จะถึงชั้น ห้าสิบ ได้โดยง่าย นี่แหละคือวิธีการเล่นโหมดเงามรณะในกิจกรรม patch หนึ่งจุดเจ็ด นี้นะครับ สำคัญคือเราต้องเข้าไปเล่นเนื้อเรื่องนะ ก็รอให้ทาง Official ปลดเนื้อเรื่องบทต่อไปมา แล้วเข้าไปเล่น พอเล่นปุ๊บก็จะมีการปลด buff อื่นๆมา ประมาณนี้ เดี๋ยวผมเล่นให้ดูชั้นนี้ก็น่าจะเรียบร้อยแล้ว
私の肩を持つ。
ตอนนี้ทีมเราแข็งแกร่งมาก สำหรับผู้ตรวจการมือใหม่นะครับ การที่ติดตั้ง buff เนี่ยจะทำให้เราเล่นได้ง่ายขึ้น แต่ผมก็อาจจะไม่ได้การันตีนะ ว่าจะจบชั้น ห้าสิบ ได้ไหม เพราะว่าขนาดทีมผมเนี่ยที่พอตึงในระดับหนึ่งเนี่ย ก็ยังถือว่าเล่นยากนะครับ แล้วเราจะเจอบอสเนี่ยนะ เราจะเจอบอสทุกๆสิบชั้นนะ อ่ะเดี๋ยวผมขอเล่นให้ดูอีกชั้นหนึ่ง
私のステージを邪魔するなんて
ไอ้บอสนี่แหละ เป็นตัวดีเลย
いい度胸してるじゃない。
ตัวเก่งเลยครับบอสชื่อว่าร่างปรารถนานะครับ เล่น auto ไม่ได้ต้องเล่นมือนะเว้ย ผมนี่แบบหัวจะปวด ขนาดบอสชั้น สามสิบ ยังขนาดนี้แล้วชั้น สี่สิบ จะขนาดไหนใช่ปะ
もっともっと
เพราะฉะนั้นเราต้องเตรียมทีมให้พร้อม
お仕置きよ。
เตรียม buff ให้ดี อัปเกรด buff ให้เรียบร้อย นี่ก็เป็นคำแนะนำจากผมนะครับ นี่เจอไอ้พวกม้า ไอ้พวกม้าไม่ค่อยเก่ง บอกเลย อันนี้ผมยัง auto อยู่นะ
もっともっと
ถ้าอยากเร็วไม่ต้อง auto นะ
強くなんないと。
ยังไงเล่นมือก็ดีกว่าครับ โอ้ยโดนมาตึบ โอ้ย เออ เปิดเมนูทาร่าอย่างเดียวเลยเรา เรียบร้อยไปเด้
誰も我を止められぬ。
อือหือ
誰も我を止められぬ。
เอาสิครับ ทีหนึ่ง
逃げるだと。
เออ สบายแล้วเธอต่อไปสบายแล้ว แอนตี้กินกินไปเลย เรียกว่าจบสวย ห้าแสน <laughs> ไม่ตายให้มันรู้ไปสิวะ
豪華よ。
เรียบร้อย อย่างที่บอกว่าเราจะเจอบอสทุกๆสิบชั้นนะครับค่อนข้างเก่งเลยนะ แล้วก็อย่าลืมนะครับว่าถ้าในทีมเรามีน้องโลโก้ เอ ที เค แล้วเลือดทั้งทีมจะบวกอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามารถไปสมัครโคโค่ได้ ตอนนี้ผมยังไม่ได้เปิดน้อง
自ら会いに来るなんて
โลโค่นะครับ เพราะว่าผมจะเก็บและสะสมเหรียญเขาไปก่อน
嬉しいわね。
ถ้ามีเหรียญเยอะๆแล้วเราค่อยเปิดนะครับ
まだ足りないわ、欲望に。
ก็ประมาณนี้นะ ขอให้ทุกคน enjoy ไปกับกิจกรรมเงาอาวรณ์ผู้วายชน patch หนึ่งจุดเจ็ด นะครับ เนื้อเรื่องค่อนข้างที่จะดีมาก อย่าลืมเข้าไปเล่นกันเยอะๆ แล้วก็อย่าลืมมาไต่หอด้วย ถ้าตัวใครที่ตึงอยู่แล้ว และยิ่งได้เอฟเฟกต์ของ buff เข้าไปร่วมด้วย น่าจะตึงแบบขีดสุด ก็สามารถไต่หอขึ้นไปได้เรื่อยๆ ประมาณนี้ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ แล้วผมลาไปก่อน สำหรับวันนี้ สวัสดีนะครับ บ๊ายบาย